สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงกัน ฮักแพงสู่ผู้สู่คนค่ะ มาทักทายกันอีกจักคลิปเนาะ มาคลิปนี้ มาเว้าถึงเรื่องนี้พี่น้อง ถึงเรื่องรถใหม่ป้ายแดงของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง รถใหม่ป้ายแดงเห็นตั้งแต่มื้อคืนเนาะ เห็นเพิ่นขี่เลาะอยู่ตั้งแต่มื้อคืนพุ้นว่าซั่นนะคะ ได้ยินว่าพ่อฮัก พ่อฮักเม็กซิโกติบ่คะ เอ้ย ออกรถใหม่ป้ายแดงให้ ทะเบียนรถเท่าใดนะ 99 ว่าซั่น <laughs> มาเว้าเรื่องความบังเอิญพี่น้อง พี่น้องว่าเป็นความบังเอิญเกินไปบ่หรือจั่งใด ทะเบียนรถใหม่ป้ายแดงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทะเบียนรถ 99 แล้วก่อนหน้านั้น คืนก่อนนั้นเนาะ รถพ่อนนท์ รถพ่อนนท์ แม่บี เสี่ยนนท์ เจบีนี่ละพี่น้องคะ ขับรถมาจากงานอยู่ งานไสเกาะมื้อนั้น อยู่ฆ้องชัยเด้เนาะ กาฬสินธุ์ แล้วมาชนหมาว่าซั่น มาตำหมา หมาสามโต เพิ่นว่าแล่นขวมทางมาว่าซั่นนะคะ หมาสามโตแล่นขวมทาง โตสุดท้ายโตที่สาม บ่หวิดพี่น้องเอ๋ย ตำเข้าชนเข้ากับหม่องไฟหน้าน่ะเนาะ มุ่นแอบแฮบพี่น้อง อีหยังมุ่น หมาบ่มุ่นว่าซั่น รถค่ะ หม่องคัน หม่องไฟน่ะเนาะ ตามที่เฮาเห็นนั่น โอ้ย เพิ่นว่าหมาตัวใหญ่ ว่าแม่นงัวว่าซั่น ว่าแม่นงัวน้อย เพิ่นว่า แต่เพิ่นก็หาบ่เห็นเนาะ หาบ่เห็นว่าหมาอยู่หม่องใด ก็น่าจะเป็นด้วยเขาอาจจะได้รับบาดเจ็บหรืออิหยังจั่งใด ก็สิแล่นเตลิดเปิดเปิงไป ไปลี้ไปซ่อนหม่องอื่นล่ะค่ะพี่น้อง ตามที่เฮาเห็น แต่ทะเบียนรถนั่นติพี่น้อง โฟกัสหม่องนี้ โฟกัสหม่องนี้ เพิ่นว่า ทะเบียนรถพ่อนนท์แม่บี 999 ว่าซั่น 999 บังเอิญไปบ่ เพิ่นว่า <laughs> บังเอิญไปบ่ ว่าซั่น ก็จั่งว่านี่ติล่ะพี่น้องเอ๋ย อันแบบนี้เฮาจะเฮ็ดหยังดีคะ <laughs> เว้าสู่ฟังเบิ่งพี่น้องคะ รถใหม่ป้ายแดงอีหล่าอุ๋งอิ๋ง แม่หน่อยก็ขี่เลาะแล้วเด้ มื้อเช้าเห็นคลิปเนาะ เห็นคลิปแม่หน่อย ป๊าด สิงห์นักบิดประจำหมู่บ้านหนองคูเด้นี่พี่น้อง <laughs> สิงห์นักบิดประจำหมู่บ้านหนองคูเด้นี่ว่าซั่นเนาะ อัน ควันกุบถีบคือว่าเนาะ แม่หน่อยก็เจิมแล้ว รถใหม่ ขี่เลาะแล้วนะคะ เห็นแบบนี้เป็นสิแบบ ตัวเลขคือบังเอิญแท้เนาะ ผู้ลางคนว่าบ้านเลขที่ติบ่ บ้านเลขที่อีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่น สาวน้ำยืนจำได้ว่า 191 บ่แม่นบ่พี่น้อง หรือจั่งใด หรือ 199 เอาผู้ใดฮู้ชัดเจนอีหยังจั่งใดกะพิมพ์มา พอดีก่อนหน้านี้สาวน้ำยืนว่า คือจั่งว่า 191 หรือ 199 หรือ 919 อีหยังจั่งซี้ <laughs> กะซ่างเถาะ เลข 1 เลข 9 มันก็ตัวเดียวกันนั่นล่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็เลยว่า มันบังเอิญไปบ่นี่ หรืออีหยังจั่งใด สิปล่อยให้ลอยนวลอยู่ติพี่น้อง หรือจั่งใด <laughs> ลองพิมพ์กัน คือคุยกันทั่วๆไป คุยกันเรื่องนี้เนาะพี่น้อง เป็นความบังเอิญหรือจั่งใด ที่ว่าพ่อฮักเพิ่นซื้อรถให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ทะเบียนรถก็ 99 ว่าซั่นเนาะ แล้วบัดตานี้ก่อนหน้านั้น เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดบ่คาดฝัน ที่หลายคนก็เป็นห่วง ได้ส่งกำลังใจไปถึงพ่อนนท์แม่บีนี่ล่ะพี่น้องค่ะ ถึงแม้ว่าบ่ได้รับบาดเจ็บอันตรายหยัง แต่ความเสียหายก็เกิดขึ้นกับทรัพย์สินเนาะ ก็คือเรื่องรถ ทั้งเสียเวลาเสียขวัญกำลังใจ ถึงแม้ว่าจะมีประกันภัยชั้นหนึ่ง ก็เสียเวลาในการซ่อมในการดูแล และที่สำคัญกับขวัญกำลังใจ แล้วอีกอย่างก็คือชนสิ่งมีชีวิตพี่น้อง สิ่งมีชีวิต เขาอาจจะได้รับบาดเจ็บ เขาอาจจะ ก็หวังว่าเขาสิบ่เสียชีวิตคือว่าเนาะ ให้เขาปลอดภัย เขาก็แล่นหนีไป จักไปไสละบ่ฮู้ ก็ขอให้ปลอดภัยคือว่า มันก็เป็นอีหยังที่บ่อยากให้เกิดนะคะพี่น้อง คำว่าอุบัติเหตุนี่เนาะ บ่มีไผคาดคิด บ่มีไผอยากให้เกิด แต่เกิดขึ้นแล้วก็ส่งกำลังใจ เป็นขวัญกำลังใจให้กัน ฟาดเคราะห์เนาะ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ต่อไปพ้อแต่สิ่งดีๆ พ้อแต่โชค โชคใหญ่มาหาบ่จักพี่น้อง 999 นี่นะ <laughs> เป็นไปได้เบิดซุอย่างคือว่านั่นล่ะพี่น้อง เป็นไปได้เบิดซุอย่าง นี่สาวน้ำยืนเอารูปนี้ขึ้นมาบัดตานี้ ตอนแม่หน่อย พอดีก็ไปแคปรูปมาเนาะ ตอนแม่หน่อยขี่รถคันนี้ล่ะ รถใหม่ป้ายแดงอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ลางคนโฟกัสข้างหลังพุ้นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ อันนั้น นั่น ตัวเลขข้างหลังนั่น เห็นบ่นั่น <laughs> มีผู้โฟกัสข้างหลังนำเด้ กันไว้แหน่เด้อ เพิ่นว่า โอ้ย พี่น้อง อันนี้เว้าสู่กันฟังซื่อๆ เด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ให้มอมเมาลุ่มหลงอีหยังดอก แต่มันเห็นแล้วมันก็อดบ่ได้พี่น้อง อดบ่ได้ที่คนเฮาสิเว้าถึงคือว่านั่นล่ะนะคะ พอเห็นแล้วคนเฮาก็เว้าถึงกัน นี่ล่ะ สาวน้ำยืนเอารูปนี้ขึ้นมาก็คือรูปแม่หน่อยเพิ่นขี่รถนั่นเนาะ เลาะ นี่ 9807 น่ะ ระวังข้างหลังพุ้นนำแหน่เด้อ ว่าซั่นนะคะ อันนี้เพิ่นว่าเด้ <laughs> เพิ่นว่ามา สาวน้ำยืนว่าต่อ ทางหน้านี่เห็นอยู่ทะเบียนรถใหม่ป้ายแดงอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ย 99 ว่าซั่น แต่ว่าข่อยแนมพู้น ข่อยแนมไปข้างหลังพู้น อย่าแนมไปหลายคันพี่น้อง แนมไปหลายคันก็เห็นหลายตัว คือว่าแนมแค่คันเดียวก็พอ แค่ 9807 นั่นก็หลายโพดแล้ว คือว่านะคะ อันนี้ก็สุดแล้วแต่ผู้จะแนมเด้อค่ะเด้อ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวส่วนบุคคล โปรดใช้จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ในการรับฟัง ในการเบิ่งนำแล้วกันนะคะพี่น้อง ก็ถือว่าเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะว่า เอ๊ะ คือสิเป็นอีหยังที่บังเอิญแท้ เพิ่นก็บ่ได้นัดหมายกันเด้ ก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพ่อนนท์จั่งซี้แม่นบ่ ก็บ่มีไผคาดคิดอยู่แล้ว บ่ได้นัดหมายมาก่อนอยู่แล้วพี่น้อง ไปชนหมาไปตำหมานี่นะคะ ทะเบียนรถ 999 ว่าซั่น อ้าว บัดนี้พ่อฮักเม็กซิโกเนาะ เพิ่นซื้อรถให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็คงจะบ่ได้นัดหมายกับเสี่ยนนท์นะ <laughs> ว่ามันจะเป็นตัวเดียวกัน ทะเบียน 99 นี่เนาะ แล้วบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งกำหนดการ 1 มกราคม 2568 ปีหน้า ต้นปีเป๊ะเลย ปีใหม่ ฉลองปีใหม่ ฉลองขึ้นบ้านใหม่ไปนำ ทำบุญขึ้นบ้านใหม่พร้อม เห็นบ่ล่ะพี่น้อง ก็คือจะบ่ได้นัดหมายนะกับบ้านเลขที่นะพี่น้อง บ้านเลขที่นี่ก็คือเพิ่นหาให้มา แม่นบ่ ทางหน่วยงานราชการเพิ่นให้มาจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ อันตัวใดนะ <laughs> ตัวใดนะ ว่าซั่น ชัดเจนตัวใดนะ แต่เลข 1 เลข 9 มันก็ตัวเดียวกันนั่นละ ว่าซั่นเนาะ เอ้า เว้าสู่กันฟังพี่น้อง เป็นความบังเอิญที่บ่อยากเชื่อ แล้วแบบนี้สิพลาดอยู่บ่พี่น้องเอ๋ย เอ้า ว่ากันไป เว้าสู่กันฟัง มีหยังแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเด้อ มาแล้วเด้อ บัดตานี้ ผู้ใดก็อยากให้เว้า ผู้ใดก็อยากให้เว้า ก็เว้าทั่วๆไปในสไตล์เจ้าของนี่ล่ะเนาะ มักเว้าอยู่แล้วล่ะ <laughs> มักเว้าอยู่แล้วล่ะ ว่าซั่น มา ทักทายกันพี่น้อง มีหยังคอมเมนต์มาค่ะ แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอ ขอบคุณที่ติดตาม อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ